Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี ที่ห้าเนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการดูข้อมูลลูกค้า แล้วก็ออกใบกำกับภาษีค่ะ หลังจากที่ลูกค้าของท่านนะคะทำการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทำการกรอกแบบฟอร์มขอใบกำกับภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยข้อมูลนะคะก็จะแสดงนะคะที่หน้าซอฟต์แวร์ Leceipt เป็นเช่นนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการดูรายชื่อผู้ขอใบกำกับภาษีนะคะ ที่เป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็หลักๆเลยนะคะ ก็คือเข้าไปที่หน้าหลักของซอฟต์แวร์ Leceipt ค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตเมนูด้านซ้ายมือค่ะ แล้วจะเห็นหัวข้อที่ชื่อว่าข้อมูลภายใน แล้วคลิกที่ผู้ขอใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นนะคะก็จะแสดงหน้ารายชื่อผู้ขอใบกำกับภาษี ซึ่งท่านจะเห็นดังหน้าจอเนี้ยค่ะ โดยในส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็คือท่านสามารถทำการกรองข้อมูลได้นะคะ โดยสามารถเลือกดูที่เดือนค่ะ แล้วก็จำนวนเอกสารต่อหน้านะคะ สามารถค้นหานะคะในส่วนของชื่อนะคะของลูกค้าของท่าน หรือว่าจะเป็นเลขผู้เสียภาษี เบอร์โทร แล้วก็อีเมลค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็คือเลยทำการออกใบกำกับภาษีค่ะ ก็ไปที่รายชื่อผู้ขอใบกำกับภาษีนะคะ จากนั้นเนี่ยให้คลิกที่ปุ่มเลือกค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถคลิกในส่วนของสร้างใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นนะคะระบบนะคะก็จะพาเข้ามาสู่หน้าสร้างเอกสารใบกำกับภาษีค่ะ ก็จะมีส่วนที่ต้องการกรอกเพิ่มนะคะ ก็คือในส่วนของเลขที่ใบกำกับภาษีค่ะ แล้วก็วันที่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเลขที่อ้างอิงนะคะ ถ้าหากว่ามีค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูลในส่วนของรายการของสินค้าแล้วก็การบริการค่ะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะทางระบบเนี่ยก็จะให้ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลส่วนใดที่ต้องการแก้ไขนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มแก้ไขค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าข้อมูลนะคะถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ แล้วก็จะได้เป็นเอกสารนะคะ ที่ทำการลงลายเซ็นดิจิทัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านสามารถคลิกส่งอีเมล แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ให้กับลูกค้าของท่านได้ค่ะ สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า สามารถคลิกส่งอีเมล หรือว่า SMS ที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยนะคะ และยังมีไฟล์ XML ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท leceipt ดอท คอม และติดต่อสอบถามได้ที่ Line at leceipt.